แผนการพยาบาลของผู้ใช้บริการบนคลินิก หอผู้ป่วยศัลยกรรมกระดูกและข้อชาย โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ประวัติผู้รับบริการนะครับ เป็นชายไทยอายุ 57 ปี อาชีพค้าขาย สถานภาพสมรส เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ สุขภาพโดยทั่วไป แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตัวเองครับ รับประทานอาหารวันละ 2 มื้อ คือมื้อเช้าและเที่ยง หลีกเลี่ยงอาหารมื้อเย็น โดยรับประทานผลไม้แทน ดื่มน้ำวันละ 1-2 ลิตร ปกติปัสสาวะกลางวัน 2-3 ครั้ง กลางคืน 1 ครั้ง อุจจาระวันละ 1 ครั้ง เล่นฟุตบอลทุกวันตอนเย็นวันละมากกว่า 30 นาทีครับ
การวินิจฉัยแรกรับนะครับ Pain in limb, ankle and foot การผ่าตัดนะครับ Right Achilles tendon debridement with flexor hallucis longus transfer นะครับ การวินิจฉัยครั้งสุดท้ายนะครับ Chronic right Achilles tendon rupture
ประวัติการเจ็บป่วยของผู้ใช้บริการ อาการสำคัญที่มาโรงพยาบาล แพทย์นัดเพื่อทำการผ่าตัดแก้ไขเอ็นข้อเท้าขวาที่ฉีกขาด ประวัติการเจ็บป่วยในปัจจุบันและหรือการตั้งครรภ์การคลอดในปัจจุบัน 2 ปีก่อน ปวดข้อเท้าด้านขวาไปพบแพทย์ที่คลินิก ทานยาแก้ปวดดีขึ้น เป็นๆหายๆ ติดตามการรักษาที่คลินิก ส่วน2 เดือนก่อน มาพบแพทย์ที่มอ ทำ MRI ผล Complete rupture of right Achilles tendon with a 2.4 cm gap แพทย์จึงนัดทำการเพื่อผ่าตัด วันที่ 26 ตุลาคม 2563 มาผ่าตัดตามนัด ไม่มีไข้ ไม่มีไอ ไม่มีข้อเท้าบวมแดงร้อน ไม่มีหนอง ประวัติการเจ็บป่วยในอดีตและหรือการตั้งครรภ์การคลอดในอดีต ไม่มีประวัติการเจ็บป่วยในอดีต ตอนอายุ 30 ปี เคยเข้ารับการผ่าตัดนิ้วเท้าซ้าย เนื่องจากประสบอุบัติเหตุ ผู้ป่วยปฏิเสธโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและโรคติดต่อใดๆ ผู้ป่วยบอกว่าไม่เป็นโรคติดต่อทางพันธุกรรม ประวัติการแพ้สารต่างๆ อาการและการแก้ไข ผู้ป่วยบอกว่าอาจแพ้อาหารทะเลด้วยโดยการสังเกตว่าจะมีผื่นแดงขึ้นตามตัวเมื่อรับประทานกุ้ง แก้ไขโดยการซื้อยามารับประทานเอง ข้อมูลความผิดปกติจากการซักประวัติและการสังเกตการตรวจร่างกาย มีรอยแผลจากการผ่าตัดที่ข้อเท้าขวา รูปร่างอ้วน น้ำหนัก 83 กิโลกรัม ส่วนสูง 173 เซนติเมตร BMI เท่ากับ 27.73 White blood cell อยู่ในเกณฑ์ต่ำ คือเท่ากับ 4.35 เกณฑ์ปกติจะอยู่ที่ 4.5 ถึง 6.3 คูณ 10 กำลัง 6 เบอร์ไมโครลิตร ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาล วัตถุประสงค์ และเกณฑ์การประเมินผล
นะครับสำหรับการวินิจฉัยของเรานะครับ ก็จะมี 3 ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือ acute pain นะครับ และ risk for allergy reaction แล้วก็ disturbed sleep pattern ครับ
แผนการพยาบาล Acute pain related to physical injury agent operative procedure post-operative right Achilles tendon debridement with flexor hallucis longus transfer day 1 ข้อสนับสนุน หลังผ่าตัด pain score เท่ากับ 7 มีแผลผ่าตัดบริเวณข้อเท้าขวา แผลปิดก๊อซไม่มีเลือดซึม มี vacuum drain จากแผลข้อเท้า 1 สาย มี content เป็นเลือดเก่า 80 ซีซี เมื่อให้ทำ plantar flexion และ dorsiflexion ผู้ป่วยขอไม่ทำเพราะจะปวด ใส่ short anterior slab ไว้ แพทย์ไม่ให้เดินลงน้ำหนักที่ขาขวา วัตถุประสงค์การรักษาปวดแผลผ่าตัดลดลง กิจกรรมการพยาบาล 1. ประเมินความปวดโดยใช้มาตราวัดความปวดเป็นตัวเลข Pain Score และสังเกตการแสดง เช่น หน้านิ่วคิ้วขมวด ชีพจรเต้นเร็ว ระดับความรุนแรงของความปวด 2. ให้ยาแก้ปวดตามแผนการรักษา 2.1 พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ทุกๆ 6 ชั่วโมง 2.2 ทรามาดอล 50 มิลลิกรัม ทุกๆ 8 ชั่วโมง 2.3 นาพรอกเซน กินทันทีหลังอาหาร โอมิพราโซล กินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง 2.4 คลินดาไมซิน 600 มิลลิกรัม บวก normal saline 100 มิลลิลิตร drip 30 นาทีทุกๆ 8 ชั่วโมง 3. จัดสภาพแวดล้อมให้เงียบสงบ อากาศถ่ายเทให้สะดวกเพื่อให้ผู้ป่วยพักผ่อนได้เพียงพอ 4. กระตุ้นทางผิวหนังโดยการประคบเย็นด้วย cold pack บริเวณแผลผ่าตัดที่ข้อเท้าขวา 5. รายงานแพทย์ ถ้าอาการปวดไม่ดีหลังได้รับยาแก้ปวดตามแผนการรักษาขึ้น เพื่อหาวิธีบำบัดความปวดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เหตุผลการพยาบาล 1. การประเมินความเจ็บปวดโดยการสัมภาษณ์จะช่วยพยาบาลในการวางแผนกลยุทธ์การจัดการความเจ็บปวดที่เหมาะสม 2. 2.1 พาราเซตามอล ยับยั้งการสังเคราะห์โพสตาแกลนดิน มีผลระงับปวดลดไข้ได้ดี 2.2 การเลือกบริหารยา Weak Opioid เช่น ทรามาดอล รับประทานนั้นควรเลือกเมื่ออาการปวดไม่สามารถควบคุมได้ด้วยยาพาราเซตามอล ยากลุ่มนี้เหมาะกับอาการปวดขณะพักมากกว่าขณะเคลื่อนไหว เมื่อรับประทานยาแล้วให้เฝ้าระวังผลข้างเคียง 2.3 ยากลุ่มเอนเซดไปยับยั้งการสังเคราะห์โพสตาแกลนดิน ซึ่งกระตุ้นโนซิเซปเตอร์ ยากลุ่มนี้มีผลในการจัดการกับความเจ็บปวดระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง และยังมีผลในการยับยั้งการอักเสบอีกด้วย ยกเว้นอะซิตามิโนเฟน ซึ่งเมื่อใช้เอนเซดเป็นเวลานานๆ จะมีผลต่อระบบทางเดินอาหาร เช่น อาหารไม่ย่อย แผลในทางเดินอาหาร และอื่นๆ จึงมีการใช้โอมิพราโซลเพื่อลดอาการข้างเคียงของยาดังกล่าวของเอนเซด 2.4 ยากลุ่มแอนติไบโอติกไปยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย โดยการไปยับยั้งสังเคราะห์โปรตีน และฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ได้ และฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีด้วย 3. การนอนหลับจะช่วยส่งเสริมกระบวนการเจริญเติบโตและแข็งแรงของร่างกาย ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ถูกทำลายหรือได้รับความเสียหายหลังการผ่าตัด 4. ช่วยลดอาการคัน ปวด บวม และอักเสบ รวมถึงช่วยห้ามเลือดในเบื้องต้นได้ ความเย็นทำงานโดยการลดอาการปวดอักเสบ และอาการเกร็งของกล้ามเนื้อโดยการลดการปล่อยสารเคมีที่กระตุ้นความเจ็บปวด และชะลอการนำกระแสความเจ็บปวด 5. เพื่อวางแผนการรักษาใหม่ที่ดีกว่าเดิม ประสิทธิภาพของยาแก้ปวดต้องได้รับการประเมินเป็นรายบุคคล เนื่องจากมีการดูดซึมและเผาผลาญที่แตกต่างกัน เกณฑ์การประเมินผล บอกว่าอาการปวดลดลง ประเมินปวดได้ในระดับต่ำกว่า 4 สีหน้าท่าทางดูผ่อนคลายสุขสบายขึ้น ชีพจรอยู่ในเกณฑ์ปกติ 60-100 ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจอยู่ในเกณฑ์ปกติ 12-20 ครั้งต่อนาที ความดันโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ 120/80 มิลลิเมตรปรอท พักผ่อนนอนหลับได้ดีขึ้น
Risk for allergy reaction related to exposure to toxic chemical and exposure to environmental allergen, history of drug allergy. ข้อสนับสนุนนะครับ มีผื่นแดงตามร่างกาย มีประวัติการแพ้ยาก็คือเฟนทานิลและคลอกซาซิลินครับผม ผู้ป่วยบอกว่ามีประวัติการแพ้โดยจะมีผื่นแดงขึ้นตามตัว แต่ผู้ป่วยไม่สามารถระบุสาเหตุการแพ้ได้นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ต้องไม่เกิดอาการแพ้ยาหรือสารเคมีครับผม
กิจกรรมการพยาบาลนะครับ 1. ประเมินสภาพ สังเกตอาการ อาการแสดง ตรวจสอบดูอัตราการหายใจ ตรวจวัดความดันโลหิตทุกๆ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง หลังการให้ยาชนิดใหม่ตามแผนการรักษา 2. ทำความสะอาดร่างกาย บริเวณที่เกิดผื่นและอวัยวะรอบๆให้สะอาด 3. ควรแนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงอาหารที่มีหรืออาจมีสารก่อภูมิแพ้ครับ 4. ประสานเภสัชกรเพื่อออกบัตรแพ้ยาแก่ผู้ป่วย ควรระบุอาการวันที่และชื่อยาที่แพ้ครับ เหตุผลการพยาบาลนะครับ 1. การแพ้ยาไม่ได้เกิดเฉพาะกับยาที่ได้รับครั้งแรกเท่านั้น แม้แต่ยาที่เคยได้รับมา ก็สามารถเกิดอาการแพ้ยาข้างหลังได้ดังนั้น ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่ายาชนิดนั้นหรือไม่นอกจากได้รับยาเข้าไปเกิดอาการแพ้เท่านั้น 2. เมื่อมีผื่นเกิดขึ้นควรมีการระวังป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนที่ผิวหนังบริเวณที่เกิดผื่นโดยหลีกเลี่ยงการทำให้เกิดแผลเปิด และหากมีการติดเชื้อเกิดขึ้น เช่น มีหนองหรือคราบเหลือง ผู้ป่วยควรดูแลแผลโดยประคบด้วยผ้าก๊อซชุบน้ำเกลือล้างแผล ซับหมาดๆและประคบลงบนผื่น 10-15 นาที วันละ 3-4 ครั้ง และมีการให้ยาปฏิชีวนะ ชนิดรับประทานและยาทาร่วม 3. อาการการแพ้ยา เกิดจากร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันไวเกิน ต่อตัวยาชนิดนั้นจึงแสดงอาการแพ้ยาโดยอาการแพ้ยามีหลายอย่างขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย อาจเป็นที่ตัวคนไข้หรือขึ้นอยู่กับชนิดของยาหรืออาจเป็นตัวกระตุ้นอื่นๆ 4. เพื่อให้ทราบประวัติการแพ้ยาในกรณีฉุกเฉิน สามารถดูการรักษาได้อย่างถูกต้อง เกณฑ์การประเมินผล 1. ไม่เกิดภาวะอนาไฟแลคติกช็อก 2. ไม่พบความดันโลหิตลดลง หรือการทำงานของระบบต่างๆ ล้มเหลว เช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นลม อุจจาระ หรือปัสสาวะราด เป็นต้น 3. สามารถบอกอาการผิดปกติได้ 4. ไม่พบผื่นลมพิษ แน่นหน้าอก หลอดลมตีบ ความดันตก ปากบวม หน้าบวม ลิ้นบวม เป็นต้น 5. ไม่พบอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล เสียงแหบ หอบหืด หรือระดับออกซิเจนในเลือดลดลง 6. ไม่พบอาการของระบบทางเดินอาหาร เช่น ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน เป็นต้น 7. ผิวหนังสะอาดชุ่มชื้น
Disturbed sleep pattern related to difficulty initiating sleep, dissatisfaction with sleep, feeling unrested and unintentional awaking ข้อมูลสนับสนุนนะครับ คนไข้บอกว่าตั้งแต่มาโรงพยาบาลก็คือ 2 คืนมาแล้วนะครับ นอนหลับๆตื่นๆครับผม แสงไฟสว่างจ้าเกินไปในหอผู้ป่วยครับผม มีเสียงรบกวนครับ วัตถุประสงค์ของการพยาบาลนะครับ สามารถนอนหลับได้เพียงพอ
กิจกรรมการพยาบาล 1. จัดสิ่งแวดล้อมให้รู้สึกสุขสบาย ผ่อนคลาย และลดปัจจัยที่ทำให้นอนไม่หลับ เช่น อาการเจ็บปวด แสง เสียง 2. วางแผนให้การพยาบาลโดยไม่รบกวนผู้ป่วยขณะหลับ เช่นวัดและบันทึกสัญญาณชีพในเวลาเดียวกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนการนอนของผู้ป่วย เหตุผลการพยาบาล 1. การที่มีแสงไฟสว่างจ้าเกินไป และการเปิดไฟไว้ตลอดเวลาทำให้การรับรู้ความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนลดลง ส่งผลให้การนอนหลับ การสัมผัสแสงตลอดเวลาจะทำให้รู้สึกไม่สุขสบายและรบกวนการนอนหลับ 2. กิจกรรมการดูแลจากบุคลากรทางสุขภาพ กิจกรรมการดูแลรักษาผู้ป่วยส่งผลรบกวนการนอนหลับ โดยกิจกรรมที่ปฏิบัติเป็นเวลาปกติในหอผู้ป่วย ส่งผลให้ผู้ป่วยมีปัญหาการนอนหลับยาก หรือตื่นเช้ากว่าปกติ การรักษาพยาบาลที่รบกวนการนอนหลับ ได้แก่การทำหัตถการต่างๆ การให้ยา และการตรวจวัดสัญญาณชีพ เกณฑ์การประเมิน 1. ตื่นมาแล้วสดใส 2. สามารถนอนหลับได้ 6-8 ชั่วโมง ไม่มีอาการง่วงนอน หงุดหงิด หรือหาวนอน 3. บอกว่านอนหลับหรือพักผ่อนได้ดีขึ้น
จัดทำโดย นายณรงค์ฤทธิ์ ปานผ่อง นายพงศกร อุ่นนุช นายมูฮำหมัดฟิรฮาน ยา นายอัฟนันต์ เจ๊ะมะสาแล นายธีรเดช เพ็ญสุวรรณ และนายอภิสิทธิ์ มิตมาลา